ไว้ว่า จะไม่พูดถึงผลประโยชน์น้ำมันในทะเล เพราะผมอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ยังไงครับ
เพราะพอผมศึกษา เรื่องราวทั้งหมดในทะเลแล้วเนี่ยนะครับ ผมเกิดความรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน มันสัมปทานได้ง่ายมากเลย
ก่อนอื่นต้องไปเป็นขี้ข้าฮุนเซนก่อนนะครับ
ตั้งแต่
เหมือนนักการเมืองไทยตอนนี้
ผมว่าผม ผมไม่ยอมผมไม่ได้ไปเป็นขี้ข้าฮุนเซนหรอกผมแค่ทำความสัมพันธ์อันดีกับแม่นมสุเทพก็พอแล้ว
ทำความสัมพันธ์กันอีกทำความสัมพันธ์อันดีกับขี้ข้าฮุนเซนอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ คือผมเนี่ยผมมาตลกมากเลยนะ มีคำว่าทูตทารก มีคำว่านายกขวดนม แม่นมสุเทพ วอลเปเปอร์เคียงคู่ เราเริ่มของเราเหอะเดี๋ยวมันจะไปไกล <laughs> ผมขอ PowerPoint นะครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกของเวทีสาธารณะที่จะเปิดเผยเอกสารพิเศษ จะบอกเป็นเอกสารลับเหรอมันก็ไม่ลับอะล่ะ เพราะมันก็เปิดเผยไปแล้วนะครับแต่ว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารพิเศษจะมีเอกสาร2ฉบับครับพ่อแม่พี่น้องก็คือ MOU 44 ซึ่งลงนามโดยดร.สุรเกียรติเสถียรไทยและก็นายซกอาน ซกอานนี่มี2ตำแหน่งหรือตำแหน่งอีกเยอะๆมากเลยนะ ตำแหน่งแรกเลยที่ซกอานได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งโดยกษัตริย์สีหนุก็คือคนที่ควบคุมดูแลองค์กรที่เราเรียกว่าองค์กร ANPV ANPV ก็คือองค์กรที่มาดูแลบริหารจัดการปราสาทพระวิหาร ประธานซกอานจะควบคุมองค์กรนี้ ซกอานจะเป็นประธานองค์กรที่ว่าด้วยเรื่อง มรดกโลกฝ่ายกัมพูชา เหมือนคุณสุวิทย์เป็นมรดกโลกฝ่ายไทย นะครับ ซกอานยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งครับรัฐมนตรีปิโตรเลียมของกัมพูชาพ่อแม่พี่น้อง เพราะนั้นซกอานกับดร.สุรเกียรติเสถียรไทยจึงลงนาม บันทึกความเข้าใจในปี 44 ที่เราเรียกว่า MOU 44 วันที่ 18 มิถุนา 2544 หลังจากที่ รัฐบาลของทักษิณทำงานมาประมาณ 4 เดือน ตอนแรกๆผมก็นึกว่าไอ้ MOU 44 เนี่ย มันเป็น MOU ที่รัฐบาลทักษิณนั้นเนี่ย ดำริคิดขึ้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เลยครับ MOU 44 นั้นแม้ทำและลงนามในรัฐบาลทักษิณแต่ต้นเรื่องมาจากรัฐบาลชวนหลีกภัยครับพ่อแม่พี่น้อง ชวนหลีกภัย ยังคงเป็นรัฐบาลอยู่ในวันที่ 5 ตุลา 2000 หมายถึงปี 2543 5 ตุลา 2543 มีการประชุมนัดพิเศษขึ้นที่ชะอำว่าด้วยเรื่องการจัดผลประโยชน์ทางทะเลครับ เพราะฉะนั้นใน MOU 44 จึงมีการ ลำดับที่มาของเหตุการณ์ว่า ในวันที่ 5 ตุลา 2543 นั้น ได้มีการประชุมปรึกษาหารือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและพื้นที่ทับซ้อนในทะเลอ่าวไทย และหลังจากนั้นวันที่ 21 เมษายน 2001 หมายถึงรัฐบาลของทักษิณแล้ว จึงมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งที่เมืองเสียมเรียบหรือเสียมราช แล้วในท้ายที่สุดจึงเกิด MOU ปี 44 ในวันที่ 18 มิถุนายน 2544 ครับ MOU 2544 นั้นเป็น MOU ที่พูดถึง สิ่งที่พูดถึงนี้ก็คือปิโตรเลียม กับก๊าซธรรมชาติ ปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยอย่างที่เห็นก็คือว่ามีการสำรวจโดย JDA ของอเมริกา หรือที่เรา เรียกขานว่าธนาคารโลก JDA ซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งเนี่ยได้กล่าวขานว่าในแผ่นดินหรือในอ่าวไทยเนี่ย ในอ่าวไทยก็คือแผ่นดินน้ำใต้น้ำในอ่าวไทยเนี่ยนะครับมีน้ำมันอยู่ 2,000 ล้านบาร์เรล แล้วก็มีก๊าซธรรมชาติอยู่ 10 ล้านล้าน คิวบิกฟุต
อืมครับ
มันมากมายมหาศาลขนาดไหนอันนี้เป็นผลสำรวจที่เปิดเผยทางสาธารณะ และเป็นการสำรวจโดยคร่าวๆณวันนี้เนี่ยนี่คือโฉมหน้า MOU 44 ที่ได้มาจากฝั่งเขมรนะ ผมถึงบอกว่า ฮุนเซนเข้าใจผิดแล้วคนจารกรรมเอกสารฮุนเซนอยู่ที่บน เวทีนี้ ที่อยู่ในเปซอนั้นเนี่ย เขาไม่ใช่ปล่อยตัวเขากลับมาเหอะ แต่เอาตัวผมไปแลกเปลี่ยนผมก็ไม่เอา ผมกลัวคุกนี้ โฉมหน้าก็เป็นอย่างนี้ครับ ลายเซ็นของดร.สุรเกียรติเสถียรไทยและซอกอ่านรายละเอียดเดี๋ยวจะว่ากันเป็นทีละ step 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 อย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมี detail เลยว่าน้ำมันที่อยู่ในอ่าวไทยที่มีการทดลองไปเจาะมาดูแล้วเนี่ยมีน้ำมันประเภทไหนบ้าง มีชั้นดีที่สุด ที่เอาไปใช้ในกิจการที่เราเรียกว่ารถแข่ง ฟอร์มูล่าวัน หรือเครื่องบิน แบบ F16 หรือ F15 อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีเกรดของน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราค่อย detail ทีหลัง สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าเราไปยอมรับ พื้นที่ที่เราเรียกว่าทับซ้อนซึ่งมันไม่เคยทับซ้อนมาก่อน คล้ายๆกับบริเวณปราสาทพระวิหารนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ผมอธิบายง่ายๆก็คือว่า มีการไปประกาศพื้นที่ทับซ้อนในทะเลเกิดขึ้นโดยกัมพูชาไปประกาศก่อนแล้วไทยไปประกาศทีหลังแต่ความจริงแล้วเรื่องของเรื่องในประวัติศาสตร์เนี่ยไทยประกาศก่อนกัมพูชา นะฮะแล้วกัมพูชาประกาศปุ๊บก็มีมือดี น่าจะเป็นรัฐบาลชวนและรัฐบาลทักษิณทำต่อเนี่ย ไปก่อให้เกิดผังที่พ่อแม่พี่น้องเห็น มันจึงเกิดพื้นที่ที่เราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนในทะเลแล้วในพื้นที่ที่อยู่ในรูปยาวๆนั้นเนี่ยแบ่งกัน มี3 sector นะครับอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันไปเกี่ยวกับ MOU 43 ยังไง
อืม
มันเกี่ยวแน่เพราะว่าใน MOU 44 นั้นเนี่ย มีเอกสารประกอบเหมือนกับ MOU 43 พ่อแม่พี่น้อง และไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันหลอกๆแต่เอกสารประกอบของ MOU 44 เนี่ยมีข้อความที่น่าสนใจก็คือว่าจะต้องมีการจัดทำสำรวจเขตแดนทางบกจาก MOU 43 ตลอดแนวไทยกัมพูชาทางบกเสียก่อนจึงจะมาแบ่งผลประโยชน์ในท้องทะเล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจึงเกี่ยวเนื่องกัน
อืม
ถ้า MOU 43 ดำเนินงานโดย JBC ซึ่งนายกพยายามจะให้ JBC ทำงานเนี่ยผมจึงตังหงิดว่าทำไมมันรีบเร่งเหลือเกินอ๋อรีบเร่งเพราะว่าจะได้มาเปิด บ่อน้ำมันกันใช่ไหมใน MOU 44 เพราะมันคือผลผลิต จากรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยที่พยายามจะตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาแต่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นทักษิณมาเป็นแทนไง
คล้ายๆตอนนี้นะ
ฮะ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็กลับมาก็คือพูดง่ายๆคือฉันเคยตั้งเรื่องของฉันเอาไว้แล้ว และบังเอิญทักษิณมาคั่นทักษิณเห็นแววนี้จึงทำต่อและทักษิณก็หวังว่าจะไปเป็นเจ้าของขุมน้ำมันถูกไหมฮะแต่ทักษิณท่านก็ไปเสียแล้วฉันกลับมาอีกรอบหนึ่งฉันก็เลยเสวยชิ้นปลามันของฉันที่ฉันเคยตั้งประเด็นเอาไว้แล้วตั้งแต่แรก นี่เป็นสาเหตุหนึ่งอีกหรือไม่ที่ท่านนายกพยายามกอด MOU 43 เอาไว้
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดท่านนายกไปยกเลิก MOU 43 ตามที่พวกเราบอก MOU 44 มันพังพืชทันทีครับ
แม่นมก็อกแตกตาย
แม่นมสุเทพก็ร้องอูแวอูแวอูแว ดูดนมแทนท่านนายก จะเห็นว่าพฤติการของแม่นมสุเทพเนี่ยวิ่งเข้าออกหาแม่นมบุญลานี แม่นมบุญลานีคือใครเมียของสมเด็จฮุนเซนซึ่งตอนนี้นั่งหน้าแป้นดูเราอยู่เหมือนกัน
อาจารย์ครับเคยมีครั้งหนึ่งจำได้ว่า หลังจากสุเทพไป เขมรไม่กี่วันเนี่ยเขมรประกาศให้สัมปทานฝรั่งเศสเลย
ครับ ใช่ครับ
จำได้นะครับ
โทเทลออยซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ใจกลางกรุงปารีส มีเขาเรียกว่ามีเขตเศรษฐกิจพื้นที่ใหม่ ออกจากปารีสไปประมาณสัก15 นาทีจะถึงเขตอันนี้ เป็นที่ตั้งของโทเทลเขมรเรียกว่าโตตาน ได้สัมปทาน ทั้งของเราและของเขมรเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราไปบอกว่ากรมพลังงานเชื้อเพลิงไหนแกเปิดเผยเอกสารนี่สิกรมพลังงานเชื้อเพลิงบอกว่าเอกสารลับ แต่พ่อแม่พี่น้องไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยโตตานออย พ่อแม่พี่น้องจะเห็นสัญญาที่โตตานได้ทำกับฝ่ายไทยครับ เพราะว่าโตตานเป็นบริษัทที่เขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาต้องเปิดเผยเอกสารครับ และที่น่าสนใจก็คือเวลาที่เขาทำสัญญากับกรณีพื้นที่ที่เขารู้ว่ามันมีปัญหากันอยู่ในทะเลอ่าวไทยเนี่ยเขาก็ต้องไปทำสัญญาลักษณะเหมือนกับพูดง่ายๆคือไปทั้งรัฐบาลฮุนเซนและรัฐบาลไทย เพราะเขาต้องดูเอกสารที่เป็นข้อตกลงร่วมครับเพราะนั้นโตตานจึงเห็นทั้ง MOU 43 และ MOU 44 ครับ แล้วยังมีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า Joint Communique Joint Communique นี่เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง Joint Communique หน้าตาเป็นแบบนี้ ใครลงนามครับทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนครับ Joint Communique ลงนามวันเดียวกันวันที่ 18 มิถุนา 2544 เช่นเดียวกับ MOU 2544 18 มิถุนาเหมือนกันไอเดือนมิถุนานี่มันเป็นเดือนเวรเดือนกรรมจริงๆนะครับ เพราะ MOU 43 14 มิถุนาพ่อแม่พี่น้อง MOU 14 เอ้ย MU 18 เอ้ย MU
MU 44 ก็มิถุนา
44 18 มิถุนา44ครับ
Joint Communique ปี 44 ก็
18 มิถุนา44
ตอนที่นพดลยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาไปขึ้นทะเบียนก็มิถุนา
มิถุนาเหมือนกัน
ปี 51
มรดกโลกปีนี้ก็มิถุนาเหมือนกันครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วเราเสียปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกก็
ก็มิถุนาเหมือนกันครับ 15 มิถุนาครับ2505ครับ
อ๋อ อาถรรพ์นะมิถุนา
Joint Communiqué ลงนามโดยทักษิณชินวัตรมีอยู่ประมาณ4หน้า ให้ดูลายเซ็นงามๆก่อน รายละเอียดเดี๋ยวว่ากันวันต่อไปเพราะว่ามันมีเรื่องเยอะมากครับ แล้ว นายกรัฐมนตรีของเรา ไป ให้คณะรัฐมนตรีโดยกสิทธิพิรมคือทูตทารก ส่งเรื่องเข้าครม.วันที่ 10 พฤศจิกา52บอกว่าให้ยกเลิก MOU 44 ปรากฏว่า มติครม.ให้ยกเลิกแต่ ยังโฮไว้ก่อนครับ ยังถือไว้ก่อนครับเพราะถ้าเกิดยกเลิก MOU 44 แล้วเนี่ย พอทำ เขตแดนทางบกใน MOU 43 เสร็จเดี๋ยวมันจะเสียเวลาต้องไปตกลงกับฮุนเซนใหม่เพราะฉะนั้นจึงยังโฮไว้ก่อนเพราะฉะนั้น บอกกับพี่น้องคนไทยก็คือยกเลิกแต่กับเขมรยังไม่ได้บอกยกเลิกแต่ประการใดพ่อแม่พี่น้อง เพราะยังโฮไว้ก่อนกะว่าเดี๋ยว JBC ทำงานเสร็จปักปันเขตแดนทางบกอย่างที่เขาว่านะซึ่งผมไม่เชื่อนะเพราะมันปักปันไปหมดแล้วปักปันใหม่ครั้งนี้เนี่ย พอปักปันเสร็จก็เอา MOU 44 มาคุยกันพร้อมกับ Joint Communique ของทักษิณจึงเรียกว่ารัฐบาล ถือขวดนมสวมต่อทักษิณครับ